สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ วันนี้มีกล้วยไม้อีกหนึ่งชนิดที่เป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผม ไม้ป่านี้ดอก สีเหลืองกับสีชมพูนะครับผม รูปดอกผมจะขึ้นให้หน้าคลิปแล้วก็หลังคลิปนะครับผมสำหรับเอื้องสามปอยนะครับผมเอื้องสามปอยสามปอยสีชมพูกับสามปอยดอกสีเหลืองไปลุ้นสีเอานะครับผมป่านี้ผมได้มาแค่20 มัดนะ ซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่หายากมากมัดหนึ่งมีประมาณ 3-4 ต้นนะครับผมแบบนี้ รากสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ สามปอยเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากที่ออกดอกทนเลี้ยงง่ายนะครับผมดอกหอมอันนี้กลิ่นดอกจะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตนะครับผมดอกสีชมพู แล้วก็ดอกสีเหลืองป่านี้เอาไปลุ้นสีดอกเองนะครับผมขายนะครับผมจัดจำหน่ายอยู่ที่กำละ นะครับผม กำละ200 บาท ค่าส่ง50นะครับผมกำละ200 บาทค่าส่ง50 3กำผมให้500 บาท ขอค่าส่ง50เป็น550 บาทอ่ะส่งฟรีไปเลย3กำ500นะครับผม3กำ500 บาท3กำ500 บาทได้มาไม่เยอะครับผม3กำ500 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 095 941 8988 095 941 8988 เอื้องสามปอยขุนตาลนะครับผมกลิ่นดอกเป็นกลิ่นช็อกโกแลตนะครับผมสีเป็นสีชมพูกับสีเหลืองนะครับผมป่านี้ไปลุ้นเอาเองนะครับผมแบ่งมาแย่งมาได้แค่นี้นะครับผมมีน้อยครับ กำละ200ครับผม3กำ500ส่งฟรีนะครับผมถ้าใครอยากได้1กำก็200มีค่าส่ง50เป็น250นะครับผม3กำพิเศษ3กำพิเศษ500 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสนใจทักแชท add ไลน์มาหาเราได้เลยที่เบอร์ 095 941 8988 โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 เอื้องสามปอยดอกสีชมพูกับดอกสีเหลืองไปลุ้นสีเอาเองนะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะ1กรัมก็จะเป็นประมาณนี้ นะต้นได้ประมาณนี้เป็นไม้หายากครับ นะฮะ สำหรับวัสดุปลูกก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับครับผมเปลือกสนปลูกใส่กระถางก็ได้หรือเอาไปมัดติดกับต้นไม้ก็ได้รากสมบูรณ์หมดเลยครับ รากสมบูรณ์หมดเลยนะ รากสมบูรณ์สวยหมดเลยทุกกอนะครับทุกต้นนะทุกกำเนี่ยเห็นไหม ต้นใหญ่ครับผมเขาก็จะต้นประมาณนี้แหละ ไม่ได้ต้นนี้มาก 1 กรัมมีประมาณ 3-4 ต้นแบบนี้นะครับผมนะโทรมาหาเราได้เลยนะที่เบอร์ 0959418988 ครับผมสำหรับเอื้องสามปอย ดอกสีชมพูนะครับผมแล้วก็ดอกสีเหลืองไม้ป่านี้เป็นลุ้นเอาเองครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ รูปดอกผมจะขึ้นให้หน้าคลิปนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ